สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับวันนี้ก็เป็นวันตอนแรกนะครับของอีก ซีรีส์หนึ่งนะครับเป็นตั้งใจจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ IT นะครับ หรือเรื่องราวในสมัยแรกๆนะครับที่ผมเริ่มทำงานนะถือว่าเอาไว้ฟังเล่นๆแล้วกัน นะครับวันนี้ก็จะเล่าถึงเรื่องของ Network Protocol นะครับ ในเรื่องของ Network Protocol เนี่ยนะครับเราคงคุ้นเคยนะครับกับเรื่อง OSI Model นะครับที่เป็น OSI 7 Layer แล้วก็เราก็คงคุ้นเคยกับเครือข่ายที่เราใช้ก็คือ TCP/IP แต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือว่า TCP/IP ที่เราใช้เนี่ยนะครับมันไม่ได้ถูก define ไว้ใน OSI 7 Layer นะครับ TCP/IP เนี่ยก็มีโมเดลของมันเอง นะครับในยุคแรกๆที่เริ่มทำงานนะครับก็คือ2โมเดลเนี่ยก็ยัง TCP เนี่ยก็ยังไม่ได้ครองตลาดทั้งหมดนะครับในทุกๆ segment เหมือนทุกวันนี้ นะครับ ก็มีในส่วนที่ของอินเทอร์เน็ตแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการสื่อสารระหว่างเครือข่ายเนี่ย นะครับยุคนั้นก็จะเป็นเครือข่ายจะเป็นพวก X25 เป็น frame relay อะไรนะครับมันก็ยังมีการใช้ บริการที่เป็น service ที่ไม่ใช่ TCP/IP อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นคือตอนนี้มันไอ้ที่เหลือมันถึงได้หายไปเลยนะครับตอนนี้คือ TCP/IP เขา ครองตลาดทั้งหมดละนะครับอย่างในภาพเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีโมเดลที่แยกกันเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอาจจะเพราะว่า OSI model มันอธิบายได้ครอบคลุมกว่าหรือไงนะครับ ก็คือ เราก็เลยเวลาเรียนเรื่อง Network Model เรื่องนี้เราก็จะเรียนเรื่อง OSI Model แต่ว่าพอ implement เนี่ยเราไปใช้ TCP/IP นะครับซึ่งจริงๆเขามีโมเดลของเราเองของเขาเองนะครับอย่างในภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเขาก็มีการเทียบเคียงให้ใช่ไหมครับว่าในแง่ของ TCP/IP model เนี่ยนะครับมันเทียบเคียง นะครับกับทาง OSI ยังไงจะเห็นว่า TCP/IP เนี่ยนะครับมันเริ่มที่ประมาณ Data Link Layer นะครับมันเป็นการ define ที่ Data Link Layer ขึ้นไปนะมี Data Link มีเรื่องอินเทอร์เน็ตมี Transport และ Application นะปัจจุบัน Application เนี่ยก็จะอยู่บนนั้น บน มันจะครอบคลุมหมดเลยนะทางทำเรื่องของ Session Presentation Application นะครับ ทุกวันนี้คือเราเรียน OSI model แค่เป็นเหมือนเป็น reference model เท่านั้นเองนะครับแต่ผมว่าข้อดีของมันคือมันละเอียดดี นะครับมันอธิบายได้เกือบทุก component แล้วก็ไม่ได้เฉพาะกับ TCP/IP Protocol เท่านั้นเองนะครับในยุคนั้นมันก็ยังมีอีกหลายตัวใช่ไหมครับมี Protocol SNA Apple Talk นะครับ Protocol ที่เป็นของ Novell นะฮะ NetWare อะไรพวกนั้นนะครับมันก็สามารถเอามาอธิบายนะครับในเรื่องของ OSI model ได้ เมื่อก่อนนี้มันมี service นะครับที่อย่างที่เรียนนะครับที่วิ่งตามคือ OSI เนี่ยมันไม่ได้แค่เป็นแค่โมเดล นะครับมันมีการเอามา implement ด้วย นะครับ อย่างเนี้ยนะครับนี่ก็จะพูดถึงนะครับในแง่ของโมเดลเนี่ยหน้าตานะฮะหน้าตาของ OSI Reference Model ใช่ไหมครับ มันก็มี 7 layer ที่เราคุ้นเคยนั่นแหละนะครับ แล้วก็ในแต่ละ layer เนี่ยมันก็มีการ define นะครับ ในแง่ของฮาร์ดแวร์ก็มีพูดถึงเรื่อง Token Ring นะครับFDDI นะครับ ไอตัว X.25 X25 อะไรพวกเนี้ยนะครับ803 802.3 นะพวกฮาร์ดแวร์พวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ในแง่ของ Data Link Layer นะครับ ก็คือเพื่อคือมันก็จะมีการ define เป็นชั้นอย่างนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของพอขึ้นมา part ที่เป็น Network ถ้าเราจำได้เมื่อกี้ TCP/IP เนี่ยมัน define ที่ Data Link ใช่ไหมครับ แล้วก็พอเป็น Network เนี่ย มันก็จะมี IP ใช่ไหมมีเรื่องของ IP แต่ถ้าเกิดเป็น OSI เวลามัน implement มันมี OSI protocol นะครับคำนี้เราอาจจะไม่คุ้นอีกแล้วนะเรารู้จัก TCP/IP protocol นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมี OSI protocol ประเทศไทยเราก็เคยใช้ OSI protocol นะครับ หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยเราเคยใช้ OSI protocol ในการ transfer ข้อมูล นะครับ ถือว่าเป็นระบบทางการเงินที่สำคัญตัวหนึ่งนะครับ เราเคยวิ่งอยู่บน OSI protocol ถามว่าทำไม ตอนนั้นเนี่ยก็คือระบบเนี้ยนะครับก็คือมีการจ้างที่ปรึกษาให้ออกแบบระบบนะครับ แล้วก็ ที่ปรึกษาเนี่ยเขาก็เลือกโปรโตคอลตัวนี้นะครับ ก็คือมันไม่จำเป็นต้องเป็น TCP/IP นะเพราะว่าคือแนวคิดของเขาเนี่ยก็คือเนื่องจาก service มันเป็น point to point อะเนาะแล้วก็เป็นลักษณะของ เหมือนจุดศูนย์กลาง แล้วก็มีการกระจายไปที่สมาชิกนะครับ เพราะฉะนั้นคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมเข้ามาเนี่ยการดีไซน์ก็จบไปละที่ปรึกษาเขาก็มีการดีไซน์ไปละแล้วเขาก็เปิด bid ให้ทุกคนเข้ามา implement ให้เข้ามาเสนอนะครับบริษัทที่ผมเคยทำงานด้วยเนี่ยก็ชนะโปรเจกต์นี้ นะครับ ก็ต้องเอาไอ้ตัว proposal of TOR เนี่ยมานั่งนะเขามีเป็นสเปคมาเลยนะครับ แล้วก็เราก็ใช้เป็น OSI protocol เข้าไปนะครับใน layer ของ OSI เนี่ยในแง่ของ network layer เนี่ยนะครับมันก็จะมีไอ้นี่แหละ ISIS นะครับ Intermediate System นะมันอาจจะไม่ใช่ชื่อที่อยู่ใน routing นะ อันนี้ก็คือจริงๆมันก็เหมือนเป็น router แหละเป็นตัวกลางนะครับ มีเรื่องของ ES นะพวกนี้มีเรื่องของโปรโตคอลที่เป็นCONP นะครับ CLNP นะ Connection Oriented Connectionless นะครับ Network Protocol นะครับมี นะถ้าเกิดไอ้คำสองคำเนี่ย มันเหมือนกับอะไรเดียเหมือนกับ UDP กับ TCP ป่ะใช่ไหมก็คือว่ามันมี อย่าง connection oriented เนี่ยก็ต้องมีการ connect กันก่อน นะครับกับแบบที่เป็น connectionless อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับและในแง่ของ transport layer เนี่ยก็จะมีชื่อประมาณนี้ จริงๆจะว่าไปแล้วก็ดีนะที่ไม่งั้นเด็กๆ สมัยนี้คงปวดหัวกันน่าดูเหมือนกันนะครับต้องมาเรียนอะไรคือในส่วนตัวผมนะ ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนกับว่าโอ้โหมันเป็นความที่เป็น เรียกว่าไงดี เป็นเทคนิคที่แบบดูซับซ้อนดีนะครับ มีเรื่องของ CLS CLNS CLNP นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Session Protocol Presentation Protocol และในแง่ของ Application Protocol เนี่ยก็จะมีหลาย Service นะครับ Service ที่คุ้นเคยที่ใช้ตอนนั้นก็จะเป็น FTAM นะครับ เป็นลักษณะของ File Transfer นะครับ เป็นลักษณะของ File Transfer ที่ Transfer Data ที่สำคัญที่ว่าเนี่ยนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็เป็น OSI Protocol นะ ถามว่าไอ้ตัวนี้เป็นระบบปิดไหมนะครับไม่ได้เป็นระบบปิดนะครับ มันเป็นระบบเปิดก็คือ OSI เนี่ยมันก็เป็น standard นะ แล้วก็เป็น implementation ยุโรปใช้กันเยอะ ช่วงนั้นยุโรปใช้ตัวนี้กันเยอะนะครับ แล้วก็ บริษัท consult ผมก็ไม่แน่ใจนะเขาเป็นญี่ปุ่นนะเขาก็เอ๊ะหรือว่า consult เขาเขียนแค่ หรือ consult เขาเขียนแค่ requirement แล้วก็ข้างล่างเรามาเลือกโปรโตคอลกันเอง อันนี้ต้องขออภัยไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็คือไอ้ตัวนี้แหละจะเป็นลักษณะของ reference model ที่เราใช้นะเพราะคือถามว่าในโลกนี้มันไม่ได้มีแต่ OSI model นะใช่ไหมคือโลกทุกวันนี้มันกลายว่าเรามี OSI model ในการอธิบายถึง network stack ทั้งหมด แล้วแต่ว่าตอน implement เนี่ยเราไปใช้ TCP/IP นะครับ ในยุคหนึ่งเนี่ยมันเคยมีOSI protocol นะครับแล้วก็ถูกใช้งาน นะครับแล้วก็ถ้าว่า OSI protocol เนี่ยมันก็จะวิ่งข้างล่างเนี่ยก็เป็นได้หลากหลายนะครับเป็น X25 ก็ได้นะครับเป็น Frame Relay ก็ได้นะครับ ในช่วงแรกๆนะครับที่ผมทำงานเนี่ยยังมีการวิ่ง TCP/IP over X25 นะครับบนเขาเรียกเป็น XOT เอ๊ะหรือว่าแต่มันเรียก XOT นะแต่ว่ามันเป็น TCP ที่อยู่ใน tunnel นะครับของ X25 X25 จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเราในไม่รู้เดี๋ยวนี้ได้ใช้ไหมเดี๋ยวนี้เป็น frame relay หมดหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าไม่สนใจ layer ข้างล่างละ คือ X25 เนี่ยจริงๆก็เป็น เรียกว่าไงเป็นโปรโตคอลที่มันก็ครบนะครับมันมี payload นะครับมันมีเรื่องของ address เรื่องของ routing อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ X25 Frame Relay เนี่ยเมื่อก่อนธนาคารเครือข่ายธนาคารหลายที่ก็ทำงานอยู่บน X25 นะครับX25 Frame Relay อะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะครับมีลิงก์ต่อกันแล้วก็ปล่อย routing protocol วิ่ง นะครับเป็น TCP/IP ก็ง่ายดีก็ง่ายดีนะครับในสมัยก่อนก็คือมัน อาจจะเป็นเรื่องของ overhead หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ก็คือหลาย ๆ ที่นะครับก็ใช้เป็น X25 กัน ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่อายุประมาณ 50-60 เนี่ยอาจจะเคยทำ network ที่เป็นX25 protocol นะเพราะมีธนาคารหลายที่เนี่ยใช้เลยนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันเป็น X25 นะพอข้างบนมาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น stack ที่มัน implement เข้าไปละนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของที่เป็น OSI อย่างเงี้ยไอ้พวก service เนี่ยก็จะเป็น service ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะอย่างนึกภาพทุกวันนี้เราจะมีเหมือนFTP server ใช่ไหมครับในการ transfer data ที่ข้างล่างมันเป็น TCP/IP สมัยก่อนเนี่ยมันก็จะเป็น FTAM นะครับ มันก็จะเป็นตัว transfer data เหมือนกันนะครับ แล้วมันก็มีการ connect มีการ call ข้างล่าง network ข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็น สมัยก่อน Cisco Router ก็ support นะ Cisco Router ก็ support ในช่วงที่คนสอบ CCNA ในสมัยแรกๆเนี่ย แล้ว CCNA พูดถึงโปรโตคอลนี้ไหมอาจจะไม่พูดมั้งนะฮะก็คือมีพวก Apple Talk มีพวกไอ้ NetWare ใช่ไหมที่เป็น IPX อะไรพวกนั้นนะครับ แต่ Cisco Router เนี่ยนะครับที่เป็นสมัยนั้นก็เป็น Enterprise Version มั้งนะ support OSI Protocol เหมือนกันนะครับตอนนั้นก็ implement โดยใช้ตัว OSI Protocol นี่แหละนะ component ก็เหมือนที่เราคุ้นเคยแหละก็มีเซิร์ฟเวอร์มี router นะครับแล้วก็ router นี่ก็เป็นตัวทำ routing นะโยนออกไปนะครับ ตอนนั้นก็คือ มันก็ implement นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูนะในแง่ของ Cisco เนี่ยครับในสมัยก่อนนะครับ Cisco เขาก็จะเรียกเป็นไอ้ config เป็น CLNS นะครับ ISO CLNS นะครับมีการ อ๋อไม่โชว์ภาพหรือนี่ นะครับ เดี๋ยวนะ แม่เสียดายลองใส่ document นี่อาจจะเก่าไปหน่อยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของเนี่ย address ของมันนะครับ หน้าตาของ address นะถ้าเกิดเราบอกว่า address ที่เป็น อะไรนะ IPv6 หรือว่า IPv4 ก็เถอะนะครับว่ามันยากแล้วนะ ว่ามันน่ารำคาญแล้วเนี่ยนะไอ้ address ที่เป็นลักษณะของ address ที่เป็น ใน format ของ OSI Protocol เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ มีเป็นโดเมนเป็น System ID อันนี้ตรง System ID เนี่ยก็แล้วแต่ implementation นะส่วนใหญ่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอตัว System ID เนี่ยก็จะเป็น MAC address ของตอนนั้นก็คือมันเป็นลักษณะของวิ่ง CLNS OSI OSI CLNS นะครับ over Ethernet แล้วก็โยนไปหาเราเตอร์จากเราเตอร์ก็ค่อยออกไปเป็น WAN protocol ตอนนั้นน่าจะวิ่งเป็น SDLC ป่ะน่าจะเป็น SDLC นะน่าจะไม่ใช่ X25 นะครับ แต่ว่าก็คือ on protocol ที่เป็นCLNP ขึ้นมานะครับ ก็ address มันเป็นประมาณนี้แหละนะครับ แล้วบนไอ้ service ที่ว่าเนี่ยก็เป็น service ที่รันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์อีกทีนะ ตอนนั้นสมัยนั้นก็เป็น Unix นะเป็น System 5 นะเป็น Unix System 5 ที่รันตัวพวก OSI นะ Network Service อะไรพวกนี้ นะครับ ในยุคนั้นเนี่ยก็คือเนี่ย Cisco นะครับก็ Cisco Router ก็มีการ support เขามี router ด้วยนะเขามี routing protocol ของเขาเหมือนกันนะฮะ ISO IGRP อะไรพวกนี้สามารถแลกข้อมูล ก็คล้ายๆกับแนวคิดที่เราเจอทุกวันนี้แหละนะครับมันเอา routing เนี่ย แลกเปลี่ยนกันระหว่าง router เองได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นในตัว เนี่ยมันก็จะมีโปรโตคอลอย่างพวก ISIS routing นะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆนะคือพวกนี้คือในเรื่องของ network นะ Cisco สมัยนั้นเขาก็ implement ตัวนี้ครบถ้วนเลยนะครับสามารถทำเป็นเครือข่าย router connect กันทั้งหมดนะแล้วก็ใช้ลักษณะของโปรโตคอลนะพวก ISIS หรืออะไรก็แล้วแต่นะอาจจะมี primary line ไปที่หนึ่ง backup line ไปที่หนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ปล่อยให้OSI protocol วิ่งนะครับ ก็ จริงๆ command แล้วก็คล้ายๆกันนะ มี command คล้ายๆ ping เหมือนกันนะครับการทดสอบเครือข่าย หรือว่าพวก show routing show interface อะไรนี้ก็เห็นเหมือนกัน นะครับก็ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันหายไปเลย <laughs> มันหายไปเลยตอนไหน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกวันนี้ Cisco IOS เนี่ยยัง support ตัว CLNS Protocol หรือเปล่า นะครับ ก็คืออย่างที่เรียนก็คือพอเป็นโลกของ TCP/IP เนี่ยมันก็ง่ายเนาะข้างล่างเราก็ปล่อยเป็น IP routing วิ่งไป นะครับ แล้วก็ server IP ทุกอย่างก็เป็น IP IP มี address ของตัวเองนะ address ของ TCP/IP ก็IPv6 ผมว่าก็ยังอาจจะดู แต่จริงๆก็คือพวกนี้มันก็จะเป็นการ define แหละนะครับ มันก็จะมีคล้ายกับเป็น define พวกโดมงโดเมนอะไรของมันเอง นะครับ เป็นโซนๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นโปรโตคอลที่เรียกว่ายังไงดี เป็นโปรโตคอลโบราณแล้วกันนะครับ ผมว่าไม่น่าจะมีใครใช้แล้วนะทุกวันเนี่ยนะก็มันเป็นอดีตที่สนุกดี นะตอนที่เรา implement เนี่ยนะครับ ก็เราก็ต้องโอ้โห มีทีม implement ที่แบบเราก็ต้องมานั่งดูกันว่า ใช้ คือเนื่องจากว่ามันเป็นโปรโตคอลที่ไม่ค่อยมีใครใช้ นะแล้วมันก็เป็นโปรโตคอลที่มีลักษณะเป็นตัวของมันเองนะครับเพราะนั่นคือเรามีเราเตอร์แล้วเรามีเซิร์ฟเวอร์แล้วไอ้แค่ตอนแรกให้มันเซตทั้งคู่ขึ้นมาให้มันคุยกันได้ ให้มัน auto detect กันได้อะไรเงี้ยคือแนวคิดก็คือว่ามันต้อง auto ด้วยใช่ไหมมันต้องไม่ใช่แบบเหมือนการเป็น fix IP อะไรเงี้ยนะครับต้องมีการให้มันรู้จักต้องมีการรู้จัก neighbor แล้วให้มันหาทาง route กันเองอะไรพวกนี้ด้วยนะเพราะนี่เป็นระบบที่ค่อนข้างสำคัญ นะครับก็เป็นโปรโตคอลหนึ่งนะครับที่สนุกนะครับยังไม่รวมถึงโปรโตคอล SNA นะครับที่ช่วงหนึ่งของชีวิตก็ได้ support ได้ใช้งาน config ที่เป็นพวกโปรโตคอล SNA เหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้เป็นอันที่ผม ชอบมากกว่าเพราะว่าอย่างที่เรียนนะคือทุกวันนี้เราเรียน OSI Model นะครับแต่ผมคิดว่า หลายคนยังไม่รู้ว่าเราเคยมี OSI Protocol ด้วย นะครับทุกวันนี้มันกลายว่าเราเรียน OSI Model แต่ว่าเราไปใช้ TCP/IP Protocol อะไรประมาณนั้นนะถ้าเกิดใครเคยใช้OSI Protocol นะครับอยากจะแชร์เรื่องราวอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์กันได้นะครับก็ วันนี้คร่าวๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าเกิด ใครมีคำถามหรือใครสนใจเรื่องอะไรนะครับก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ